ในกองอังกฤษครับได้มีหนึ่งทีมสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเซ็นเทพ เอฟ เอ็ม เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับแม้ว่าการเซ็นสัญญาในครั้งนี้จะไม่ใช่การเซ็นสัญญาในราคาที่สูงแต่สำหรับคอเกม Football Manager ครับนี่ถือได้ว่าเป็นดีลที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว โดยดีลที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้นก็คือดีลของทาง ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนสโมสรทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษที่พวกเขาครับได้ยืนยันการเซ็นสัญญากับวาเลนติน บราโกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาที่เป็นเด็กเทพ เอฟ เอ็ม ของโบคาจูเนียร์ในสนนราคาเพียงแค่ เจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์เท่านั้นแน่นอนครับสำหรับ Football Manager นี่คือเกมที่หลายคนนั้นต่างให้การยอมรับเพราะนี่ครับคือเกมที่จำลองการบริหารทีมฟุตบอลซึ่งมีการอ้างอิงข้อมูลจากความเป็นจริงและแน่นอนว่าหนึ่งในนักเตะที่หลายคนหมายปองเพราะเป็นผู้เล่นอายุน้อยและราคาไม่แพงก็คือทางด้านของวาเลนติน บราโกซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงไบรตันก็ได้ดึงเจ้าหนูวัยสิบเก้าปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมอีกทั้งก่อนหน้านี้ครับทางด้านของบราโกเขาเคยได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีครับไบรตันกลับเป็นฝ่ายได้ลายเซ็นของเจ้าหนูรายนี้โดยการเซ็นสัญญาระยะยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และก็เชื่อว่าจะมีออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มอีกปีพ่วงไปด้วยซึ่งทางด้านของเดวิดเวียร์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของไบรตันได้กล่าวว่าเรารู้จักวาเลนตินมานานแล้วและประทับใจในความก้าวหน้าของเขาทั้งในลีกและในระดับทีมชาติเราขอต้อนรับเขาสู่สโมสรและเราตั้งตารอที่จะได้เห็นความก้าวหน้าและพัฒนาการของเขาภายใต้การคุมทีมของโรแบร์โตเขาเล่นทางกราบซ้ายได้อย่างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นฟูลแบ็กวิงแบ็กหรือปีกและเขายังแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายในการเล่นให้กับโบคาโดยการเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เขาเป็นดาวรุ่งที่น่าตื่นตาและก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องให้เวลากับเขาเพราะเขาจำเป็นต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆและพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้ครับทางด้านของบราโกเขาไต่เต้าจากทีมอะคาเดมี่ของสโมสรมาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของโบคาไปแล้ว สามสิบห้า นัดและยังมีส่วนช่วยให้ทีมเข้าถึงโคปาลิเบอร์ตาดอเรสในนัดชิงชนะเลิศปีที่แล้วด้วยอีกทั้งเขายังได้ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินารุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและกำลังช่วยให้ทีมเล่นรอบคัดเลือกสำหรับตัวลุยโอลิมปิกที่ปารีสที่จะจัดขึ้นในซัมเมอร์นี้นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ